กำลังหลบหนีจากความยากลำบากอยู่ไหม กำลังเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เจ็บปวด แต่จำเป็นสำหรับการเติบโต รู้ไหมว่า ยิ่งหลบ ยิ่งลำบาก ยิ่งเลี่ยง ยิ่งเจ็บ เหมือนกับคนป่วยที่กลัวยา กลัวเข็ม กลัวการผ่าตัด แล้วปล่อยให้โรคแพร่กระจายจนเสียชีวิตในที่สุด เมิ่งเซี่ยนักปราชญ์แห่งยุคสงครามก๊กเคยกล่าวไว้ว่า เหล็กที่ไม่ยอมเข้าเตาหลอม จะไม่มีวันเป็นดาบคม แต่เหล็กที่ยอมทนความร้อนจะกลายเป็นอาวุธที่คมกริบ นี่คือความจริงที่โหดร้าย แต่จำเป็น ถ้าเราไม่โหดร้ายกับตัวเอง โลกจะโหดร้ายกับเราแทน ถ้าเราไม่กดดันตัวเอง ชีวิตจะกดดันเราแทน ถ้าเราไม่ฝึกตัวเอง โลกจะฝึกเราด้วยวิธีที่โหดร้ายกว่า แล้วทำไมหลายคนถึงเข้าใจผิด คิดว่าการใจดีกับตัวเองคือการปล่อยปละละเลย คิดว่าการรักตัวเองคือการไม่บังคับตัวเอง คิดว่าการเอาใจตัวเองคือการทำในสิ่งที่ง่าย สิ่งที่สบาย ผิด ผิดอย่างมหันต์การรักตัวเองที่แท้จริง คือการบังคับตัวเองทำสิ่งที่ยาก เพื่อไม่ให้อนาคตยากลำบาก การเอาใจตัวเองที่แท้จริง คือการไม่เอาใจตัวเองในปัจจุบัน เพื่อให้อนาคตมีสิ่งดีๆรอ การใจดีกับตัวเองที่แท้จริง คือการโหดร้ายกับตัวเองเดี๋ยวนี้ เพื่อไม่ให้โลกโหดร้ายกับเราทีหลัง ในราชวงศ์ฮั่นมีนักรบคนหนึ่งชื่อว่าหวายจิง เขาฝึกซ้อมดาบทุกเช้าก่อนฟ้าสาง แม้ในฤดูหนาวที่หนาวเหน็บ เพื่อนๆหัวเราะเยาะ บอกว่าทำไมต้องทรมานตัวเอง แต่เมื่อถึงวันที่ข้าศึกบุกโจมตี เขาคนเดียวที่รอดชีวิต เพราะทักษะที่ฝึกมา ส่วนเพื่อนๆที่หัวเราะเขา ทุกคนตายหมด เพราะพวกเขาเลือกสบายในตอนฝึก แล้วต้องทุกข์ตอนสู้จริง นี่คือกฎของธรรมชาติ ป่าไผ่ที่โค้งงอได้ จะไม่หักในวันพายุ แต่ต้นไม้ที่ไม่ยอมโค้ง จะหักเป็นท่อนในคืนเดียว ลิงที่ฝึกปีนจนเท้าเจ็บ จะไม่ตกจากต้นไม้ แต่ลิงที่ไม่ยอมฝึกจะตกลงมาทุบตัวตาย นกอินทรีที่บังคับตัวเองบินกับลมแรง จะบินได้สูงมาก แต่นกที่กลัวลมแรง จะบินแค่ใกล้พื้นและถูกล่าง่าย มนุษย์ก็เช่นกัน ถ้าไม่บังคับตัวเองเจอกับความยากลำบาก เมื่อชีวิตจริงมาเจอ จะทนไม่ได้ ลองมองรอบตัวดูสิ คนที่หลีกเลี่ยงการออกกำลังกาย จะป่วยไข้เจ็บตัวเมื่อแก่ คนที่หลีกเลี่ยงการเรียนรู้ จะงงงานเมื่อโลกเปลี่ยนแปลง คนที่หลีกเลี่ยงการประหยัด จะเป็นหนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด คนที่หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับปัญหา จะถูกปัญหาท่วมท้นเมื่อมันสะสมมากขึ้น โลกนี้ไม่ได้รอใคร ไม่ได้ปราณีใคร ไม่ได้เว้นทางให้ใคร ใครไม่เตรียมตัว ใครก็จะถูกกระแทก ใครไม่ฝึกตัว ใครก็จะถูกทดสอบแบบไร้ความปราณี ใครไม่กดดันตัวเอง ใครก็จะถูกโลกกดดันจนไม่ไหว ในออฟฟิศสมัยนี้เราเห็นทุกวัน คนที่ไม่ยอมเรียนรู้ skill ใหม่ ถูกไล่ออกเมื่อบริษัทใช้เทคโนโลยีใหม่ คนที่ไม่ยอมทำงานนอกเวลา ถูกไล่ออกเมื่อบริษัทต้องลดขนาด คนที่ไม่ยอมรับผิดชอบงานยาก ถูกข้ามไปเมื่อมีตำแหน่งสูงขึ้น คนที่ไม่ยอมพัฒนาตัวเอง ถูกทิ้งไว้ข้างหลังเมื่อคนอื่นก้าวหน้า พวกเขาคิดว่ากำลังเอาใจตัวเอง แต่ที่จริงแล้วกำลังทำลายตัวเอง พวกเขาคิดว่ากำลังรักตัวเอง แต่ที่จริงแล้วกำลังเกลียดอนาคตของตัวเอง นักปราชญ์โบราณสอนว่า เสือที่ไม่ยอมล่าจะอดตาย แต่เสือที่ล่าทุกวันจะแข็งแรงขึ้นทุกวัน เราก็เช่นกัน ถ้าไม่ยอมล่าความยาก ความท้าทาย ความเจ็บปวด เราจะอ่อนแอลงทุกวัน จนวันหนึ่ง เมื่อชีวิตบังคับให้เราเจอกับมัน เราจะไม่มีกำลังจะสู้ แล้วจะทำอย่างไรดี เริ่มตั้งแต่วันนี้ จงโหดร้ายกับตัวเองในเรื่องเล็กๆ เพื่อไม่ให้โลกโหดร้ายกับเราในเรื่องใหญ่ จงบังคับตัวเองทำสิ่งที่ไม่อยากทำแต่จำเป็นต้องทำ จงเลือกความยากวันนี้ แทนที่จะเลือกความสิ้นหวังพรุ่งนี้ ตื่นเช้าเมื่อไหร่ที่ไม่อยากตื่น จงลุกขึ้นเดี๋ยวนั้น อยากกินอาหารไม่ดีต่อสุขภาพเมื่อไหร่ จงหยุดทันที อยากหลีกเลี่ยงงานที่ยากเมื่อไหร่ จงรับมันทันที อยากผัดวันประกันพรุ่งเมื่อไหร่ จงทำเดี๋ยวนี้ เพราะนี่คือการฝึกแกร่ง นี่คือการสร้างเกราะป้องกัน นี่คือการเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่กำลังจะมา เหมือนนักมวยที่ฝึกทุกวัน เขาไม่ได้ฝึกเพราะชอบเจ็บ แต่ฝึกเพื่อไม่ให้เจ็บมากในวันแข่งจริง เขาโหดร้ายกับตัวเองตอนฝึก เพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้โหดร้ายกับเขาตอนขึ้นเวที เราก็เหมือนกัน ต้องโหดร้ายกับตัวเองตอนฝึก เพื่อไม่ให้โลกโหดร้ายกับเราตอนทดสอบ ในตำนานโบราณเล่าถึงช่างตีดาบที่เก่งที่สุดในแผ่นดิน ลูกศิษย์ถามว่า อาจารย์ครับ เหล็กแท่งนี้จะกลายเป็นดาบที่คมที่สุดได้อย่างไร อาจารย์ตอบว่า ให้มันเข้าเตาที่ร้อนที่สุด ให้มันถูกขอนที่แรงที่สุด ให้มันเจ็บปวดมากที่สุด แล้วมันจะแข็งแกร่งมากที่สุด แต่ถ้าเหล็กแท่งนี้ไม่อยากเจ็บล่ะครับ งั้นมันจะเป็นแค่เศษโลหะไร้ค่าตลอดไป นี่คือความจริง เราจะเป็นดาบคมหรือเป็นเศษโลหะ จะเป็นนักรบหรือเป็นเหยื่อ จะเป็นคนที่ควบคุมชีวิต หรือเป็นคนที่ถูกชีวิตควบคุม การเลือกอยู่ที่เรา แต่จงจำไว้ว่า หากไม่เลือกเอง โลกจะเลือกแทน และโลกไม่เคยเลือกสิ่งที่ดีให้ใคร โลกเลือกเฉพาะสิ่งที่เหลือ หลังจากที่คนอื่นเลือกสิ่งที่ดีไปหมดแล้ว ดังนั้น จงโหดร้ายกับตัวเองวันนี้ เพื่อไม่ให้โลกโหดร้ายกับเราพรุ่งนี้ จงฝึกตัวเองเดี๋ยวนี้ เพื่อไม่ให้ชีวิตฝึกเราทีหลัง จงบังคับตัวเองในสิ่งที่เลือกได้ เพื่อไม่ให้ถูกบังคับในสิ่งที่เลือกไม่ได้ เพราะทุกความเจ็บปวดที่เราเลือกวันนี้ จะกลายเป็นความแข็งแกร่งของเราพรุ่งนี้ ทุกความยากลำบากที่เราหาให้ตัวเองวันนี้ จะกลายเป็นความสามารถของเราพรุ่งนี้ ทุกการบังคับตัวเองวันนี้ จะกลายเป็นอิสรภาพของเราพรุ่งนี้ อย่าเข้าใจผิด การโหดร้ายกับตัวเองไม่ใช่การทรมานตัวเอง แต่เป็นการลงทุนกับตัวเอง ไม่ใช่การเกลียดตัวเอง แต่เป็นการรักตัวเองแบบฉลาด ไม่ใช่การทำร้ายตัวเอง แต่เป็นการสร้างตัวเอง เหมือนกับเกษตรกรที่ไถนา เขาทำลายผืนดินเรียบ แต่เพื่อให้เมล็ดพันธุ์งอกงาม เขาโหดร้ายกับผืนดิน แต่เพื่อให้ผลไม้หวานชื่น เราก็ต้องทำเหมือนกัน โหดร้ายกับความสบายสบายวันนี้ เพื่อให้ได้ความสำเร็จพรุ่งนี้ โหดร้ายกับความเกียจคร้านตอนนี้ เพื่อให้ได้ความภาคภูมิใจในอนาคต โหดร้ายกับการผัดวันประกันพรุ่งเดี๋ยวนี้ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการทีหลัง จำไว้ คนที่โหดร้ายกับตัวเอง1 ปี จะได้ผลดี10 ปี คนที่ปราณีตัวเอง1 ปี จะเสียเปรียบ10 ปี คนที่บังคับตัวเองเดี๋ยวนี้ จะเป็นอิสระในอนาคต คนที่ปล่อยตัวเองเดี๋ยวนี้ จะเป็นทาสในอนาคต วันนี้เลือกเถอะ จะโหดร้ายกับตัวเอง หรือให้โลกโหดร้ายกับเรา จะฝึกตัวเองหรือให้ชีวิตฝึกเรา จะบังคับตัวเองหรือให้คนอื่นบังคับเรา คำตอบของเราจะเป็นตัวกำหนดว่า เราจะเป็นนายของชีวิต หรือเป็นทาสของชีวิต